สวัสดีครับเพื่อนๆผู้มีหัวใจรักการเกษตรทุกท่านครับ คลิปนี้ผู้จัดการหัวใจเกษตรจะพาเพื่อนๆไปชม การแก้ไขปัญหาดินดานดินแข็ง เนื่องมาจากการทำการเกษตรนานหลายปี หรืออาจจะเกิดจากสารเคมีตกค้างในดินทำให้เกิดเป็นชั้นดินดานดินแข็ง รวมทั้งการใช้นวัตกรรมมาทดแทนแรงงานที่ขาดแคลนในภาคการเกษตร โดยเฉพาะชาวไร่มันสำปะหลังจะน่าสนใจอย่างไร ไปติดตามรับชมพร้อมกันได้เลยนะครับ สำหรับเครื่องมือในการไถระเบิดดินดานนั้น ประกอบไปด้วย ชุดริปเปอร์ และรถแทรกเตอร์รุ่นใหญ่ ซึ่งจะมีแรงฉุดลากได้ลึกทำให้ชั้นดินแตกเป็นร่อง ส่งผลให้สามารถกักเก็บน้ำลงใต้ดินได้มาก ทำให้พืชที่ปลูกไม่กระทบแล้ง และเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง ให้ผลผลิตต่อไร่ดีมากยิ่งขึ้น การระเบิดดินดานควรทำทุก 3-4 ปีต่อครั้งเป็นอย่างน้อย ส่วนการปลูกมันสำปะหลังเกษตรกรประสบปัญหาการขาดแคลนแรงงานคน จึงหันมาใช้นวัตกรรมการเกษตรทดแทน อาทิเช่น เครื่องปลูกมันสำปะหลัง ซึ่งสามารถใช้ทดแทนแรงงานคนได้เป็นอย่างดี เพราะสามารถทำงานได้ 3 ขั้นตอนในคราวเดียวกัน นั่นคือ การใส่ปุ๋ย การยกร่อง การปลูกท่อนพันธุ์ ทำให้เกษตรกรประหยัดค่าใช้จ่ายในการจ้างแรงงานคน ทำงานได้อย่างรวดเร็ว มีประสิทธิภาพ ทันต่อฤดูการเพาะปลูก ถือเป็นนวัตกรรมที่เข้ามาช่วยให้เกษตรกรลดขั้นตอนการทำงานประหยัดเวลา แต่ยังคงได้ผลผลิตที่ดีมีคุณภาพเช่นเดิม และนี่คือบทบาทหนึ่งของนวัตกรรมยุค 4.0 ที่จะเป็นผู้ช่วยเกษตรกรในอนาคตต่อไปครับ ทางช่องผู้จัดการหัวใจเกษตรขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผู้จัดการหัวใจเกษตรด้วยนะครับ